กอดครับ Oh, I like the ring too.
ลุควันนี้ก้าวใจมาก ลุคนี้เหรอคะ ลุคไหนนะคะ ลุคนี้เหรอ
อืมเป็นหมีแพนด้าเลยเหรอมีแพนด้ามีแพนด้า มีแพนด้ามีมีแพนด้า สักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ คิดถึงทุกคนมากๆนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรานะ ทุกคนต้อง กินอิ่มนอนหลับพักผ่อน แล้วก็มีความสุข ก็ เยอะ ใช่เราจะยี่สิบหกขวบแล้ว อันดา อันดาจะเลยเป็นเพศแล้ว หนูจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้ทำอะไรมาบ้าง Everyone, I will tell about um today's schedule. วันนี้นะคะ หนูตื่นมา แล้วหนูก็ทำบางสิ่งที่ เดี๋ยววัน เกิดหนูจะได้รู้ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ไม่ทำอะไรเลยอะ ทุกคนคิดว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ หนูตรงนี้หนูเหมือนเด็กมากๆ
สองอยากไปมาสิ
ได้เจอกันที่อุบลค่ะขอบคุณนะครับ เอาตะกร้าออกยังไงอะหนูไม่รู้อ่ะ
มาจี้
เอาออกเอาออกเอาออกยังไงอ่ะ ทำไมอ่ะ